สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานบวกบวกและก็แง่คิดดีๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะค่ำคืนนี้เรามานะคะมากันเลยนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกแรนดอมนะคะก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียรับเอาข้อดีข้อเสียไม่ใช่แรนดอมของใครคนใดคนหนึ่งเป็นแรนดอมทั่วไปนะคะทุกคนค่ะนะคะแต่ว่ามันก็จะมีจริตบางสิ่งบางอย่างที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั่นเองน้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะแม่หมอน้อมรับ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอชอบอ่านคอมเมนต์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะและก็คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะโอเคค่ะนะคะถ้าอันไหนดีค่อยกดแชร์ไปให้คนอื่นนะคะ วันนี้เรามีรูปแบบนี้ก็คือแน่นอนมันจะต้องเป็นวิบากกรรมแน่เลยเราก็เลยถามไพ่ว่า วิบากกรรมของคุณน่ะจบลงหรือยังหรือว่าต้องเผชิญปัญหาอีกนะคะวิบากกรรมของคุณได้จบสิ้นลงหรือยังหรือว่าได้ผ่อนหนักเป็นเบาหรือว่ายังหนักกว่าเดิมหรือว่ายังไงนะคะทำไมวิบากกรรมแต่ละคนมันเยอะจังเลยที่แม่หมออ่านนะคะอ่านคอมเมนต์นะคะส่วนมากทุกคนจะหนักไปทางด้านการเงินใช่ไหมคะนะคะเราก็เลยทำตัวนี้ออกมานะคะวิบากกรรมของคุณได้จบลงหรือยังหรือว่าคุณจะต้องเผชิญอีกต่อไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะจบใช่ไหมคะบางคนอยากได้คำตอบนะคะเอาละค่ะเรามาให้แรนดอมนี้เป็นคำตอบให้กับคนที่ทุกข์หนักมากๆเลยนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์บางคนแบบก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่แต่ว่านะคะก็แบบว่าอาจจะเป็นเจ้าของแรนดอมนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะวันนี้เราเอาน้องสีฟ้ามาช่วยเปิดนะคะ <laughs> แม่หมอแบบอะไรเนี่ยนะคะ อุปสรรคต่างๆนานาที่คุณเจอเป็นไงบ้างนะคะมันจะหมดไปไหมวิบากกรรมนะคะที่คุณบอกว่าบางคนผ่านมา 10-20 ถึงไหมคะ แบบเป็นปีๆแล้วอะไรเงี้ยสาหัสสากรรจ์มากนะคะแล้วจะจบลงไหมเราขอให้ไพ่ช่วยขยายความนะคะมาค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะมาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะ วิ คุณจะมีโชคบางคนนะคะโชคเนี่ยไม่ใช่ถึงแบบบางคนไปตีเป็นอะไรนะเป็นโชคลาภเป็นอะไรแบบหวยลอตเตอรี่ใช่ไหมคะไม่ผิดค่ะ โชคเนี่ยมันแปลได้หลายทางนะคะ อาจจะแบบ แน่นอนคุณจะมีโชคนะคะ บางคนนะคะ เราขอโทษนะคะ บางคนก็แบบว่าเพิ่งออกจากงาน ก็เลยได้รับส่วนต่างเงินตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือคุณจะได้รับเงินส่วนต่างก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็คือเรื่องงานนั่นเอง บางคนมีปัญหาเรื่องงานกำลังออกจากงาน มีปัญหาหลายเรื่องเลยนะคะ แต่บางคนก็มีแล้วก็จัดระเบียบได้ บางคนได้โอกาสใหม่ๆจากงานนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆแบบงานหนักแล้วคุณก็ได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แปลเป็น2ทางนะคะ ทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ มาช่วยตอบหน่อยว่าวิบากกรรมแต่ละคนใกล้จบหรือยังอ้อ ไพ่อันนี้เป็นไพ่ปกนะคะ ทุกคน การงานนะคะ บางคนกำลังงานของคุณเริ่มก่อร่างสร้างตัวเริ่มงานเริ่มดีนะคะ ตอนนี้งานของคุณเริ่มไปได้สวยเลยแหละค่ะนะคะ นี่คือเรื่องการงานนะคะ วิบากกรรมของคุณนะคะ ใกล้จบหรือยังนะคะ เพราะว่านะคะ รู้สึกว่านะคะสภาวะทางด้านการงานการเงินบางคนทำงานอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเงินมันไม่พอใช้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะ นี่คือสเตน ความเข้มแข็ง คุณต่อสู้กับโชคชะตา โชคชะตานะคะ ล้างคุณให้เหนียว ล้างคุณให้ต่ำลง ต่ำลง แต่คุณก็สู้จนแบบ เราว่าคุณเป็นคนเก่งมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าคุณสู้กับราชสีห์ได้นะคะ แล้วราชสีห์อ่ะคุณก็เอาอยู่นั่นเองนะคะ บางคนมีปัญหารุมเร้าหลายอย่างเลย แต่ว่าเราจะบอกว่านะคะ อย่างหนึ่งให้ทานข้าวนะคะ การเงินแล้วคุณจะมีการเข้านะจ๊ะ อยู่ดีๆเงินก็จะเข้ามาเพราะความเก่งของคุณเงินเข้าจากการทำงาน แม้คุณจะทำงานน้อยแต่เงินก็เข้าเพราะคุณเป็นคนเก่ง ไม่ว่านะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนมีคู่หรือยังไม่มีคู่นั่นเองนะคะ บางคนจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ เป็นราชาถือเหรียญนั่นเองไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเงินเข้านะคะ จะมีเงินเข้ารัวๆนะคะ ไพ่มันจะออกไปตามเราจะพูดตามไพ่นะทุกคนบางคนบอกว่า ไพ่ดีแต่ว่าชีวิตยังไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับ timing ของแต่ละคนใช่ไหมคะทุกคนนะคะ ขาดแคลนนะคะอยู่ดีๆความขาดแคลนก็มาเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ต้องเจอความขาดแคลนอยู่แล้วใช่ไหมคะ คือคุณอยากหลุดพ้นจากความขาดแคลนคุณอยากจะมีเงินมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนนะคะก็อยากจะหลุดพ้นออกจากความขาดแคลน แบบว่ามองคนอื่นเขาแล้วเขามีเงินเงี้ยค่ะนะคะคุณกำลังจะเดินออกจากความขาดแคลนบางคนเคยรวยมาคุณเคยรวยแล้วคุณก็ตอนนี้คุณก็ถึงจุดแบบนี้เลยค่ะ แต่คุณจะนะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะนี่คือความขาดแคลนนะคะจุดมีทั้งความคุณเคยสูงสุดแล้วคุณก็เคยต่ำสุดณขณะนี้คุณก็ต่ำสุดแต่คุณฮิวใจตัวเองได้นะคะฮิวใจตัวเองในเรื่องต่างๆเรื่องสถานะการเงินการงาน คิดปลอบใจตัวเองเสมอคุณเป็นคนฮิวใจตัวเองได้ฮิวใจคนอื่นได้ด้วยคุณเก่งมากเลยนะคะโจทย์ชมตัวเองนะคะแม้สภาวะตอนนี้ของคุณจะเกิดความขาดแคลนเห็นไหมคะเห็นไหมนะคะแต่คุณจะผ่านไปได้หรือไม่นั้นให้ไพ่เป็นคำตอบนะคะบางคนนะคะ คิดว่าเมื่อไหร่นะคะฉันจะมีโอกาสนั่งบัลลังก์ทองแบบนี้นั่นเองนะคะแต่ว่านะคะพอเปิดแบบนี้ปั๊บมีทั้งหาเงินเก่งแต่บางคนก็ยังอยู่ที่ถึงขั้นวิกฤตทางด้านการเงินเลยนะคะ ราชินีถือเหรียญ นะคะคุณจะพ้นวิกฤตทางนี้ได้นะคะราชาและราชินีถือเหรียญทุกคน นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดใหม่ให้กับคุณนะคะงานของคุณจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะงานของคุณนี่แหละค่ะนะคะราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะแล้วไงต่อคะนะคะเราขอสับไพ่ก่อนนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะมาไม่ว่าคุณจะจิบจับอะไรนะคะแสดงว่าคนที่เข้ามาชมเนี่ยเป็นเพศแม่เยอะมากเพศเขาเรียกว่ามีความเป็นแม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตเป็นผู้ชายสู้ชีวิตด้วยนะการเงิน คุณจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นนะคะนี่คือสถานะของคุณนะคะคุณหมุนรายรับสภาวะของคุณหมุนเงินรายรับรายจ่ายได้นะคะบางคนจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินทันท่วงทีนั่นเองนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ The Wheel of Fortune ชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะวิบากกรรมวิกฤตของคุณคือด้านการเงินใช่ไหมคะเนี่ยคือวิกฤตของคุณแต่คุณก็เก่งนะคุณสู้นะคะสู้คุณเป็นมองโลกในแง่ดีมองโลกใน มุมบวกนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะ ขาดแบบวิกฤตขาดแคลนแต่คุณคิดว่าสักวันมันจะเป็นวันของเรา และมันก็จะเป็นวันของคุณจริงๆในไม่ช้านี้ เพราะขึ้น The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune ยังไงก็มีความดีค่ะนะคะ ชีวิตคุณยังไงก็ไปได้รุ่งค่ะนะคะ โปรดน้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ บางคนก็ยังไม่หลุดพ้น แต่เราบอกเลยว่าหลุดแน่นอน เพราะว่าขึ้นราชา ราชินีขึ้นเหรียญทั้งนั้นเลยนะคะ การเงิน เงินจะได้มาจากการทำงาน คุณจะหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนนะคะ เพราะว่านะคะ การเงินของคุณมาแล้ว คุณสามารถนะคะ ยิ่งทำงานเยอะเงินก็ยิ่งเข้ามานะคะ โปรดจงทำงาน ยิ่งทำงานเยอะงานก็จะเข้ามา เงินก็จะเข้ามารัวๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วไงต่อคะ จงเรียนรู้ จงพัฒนาตัวเอง อย่าท้อ อย่าสิ้นหวัง ถ้าตรงนี้นะคะ รู้สึกสิ้นหวัง ให้ออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปไหนก็ได้ เมื่อรู้สึกให้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่คุณมี passion นั่นเองนะคะ ออกไปหา passion ของตัวเองให้เจอนะคะ นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องแคร์สายตาคนอื่น คนอื่นไม่ได้ให้ข้าวคุณกินนะคะ คนอื่นไม่ได้ให้เงินเดือนคุณ คนอื่นไม่ได้ให้ค่าเช่าบ้านคุณนะ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วไงต่อคะ ความสุข นี่คือนะคะ คุณจะมีความสุขเหมือนเด็กนะคะ คุณจะได้รับอะไรโอกาสใหม่ๆนะคะ เหมือนเด็ก 14 อีกครั้งนั่นเองนะคะ สิ่งที่จะตามมาของคุณ เพราะว่า The Wheel of Fortune เหมือนคุณได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เหมือนเด็ก ขึ้นแบบป.ตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน หรือว่าไปทำงานใหม่ๆ คุณจะมีความสุขแบบนั้นเลยนะคะ สิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่นี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆคืออะไร Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ บางคนจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากขาดแคลนก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะคุณถึงจุดที่ตกต่ำแล้วนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ยิ่งวันที่ 4 เนี่ยค่ะ เป็นวันเดือนดาวดับ แล้วเป็นวันที่ขอเงินจากพระจันทร์พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันแรงนะคะ ทุกคน นั่นแหละ คุณอยากขออะไร คุณขอความสว่างในชีวิตได้เลยนะคะ ทุกคน คนที่แบบว่าชีวิตมืดมนมานานแล้วเนี้ย คุณขอได้เลยนะคะ พรุ่งนี้รู้สึกว่านะคะ มันจะเป็นวันอมาวสีด้วยนะคะ ต่อค่ะ คุณจะรู้จักใช้เงิน คุณจะบริหารการเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น คุณจะรักเงินมากขึ้นนั่นเอง นี่คือเงินเก็บ คุณสามารถเอาง่ายๆ คุณบริหารจัดการ การเงินออกมาเยอะมากเลย วิบากกรรมของคุณนะคะ ก็คือเรื่องการเงินใช่ไหม เราขอเอา ทุกเงินออกมาอีกแล้ว ทุกคน ทุกคนเราขอโทษนะคะ บางคนจะบอกว่าเราอะร้องกรี๊ดวีดไว้หยุดร้องได้แล้วอะไรเงี้ย ทุกคนบางทีเราแบบ ต้องขอโทษจริงๆนะ แบบบางทีเราก็ระงับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะนะคะ การเงินคุณจะมีช่องทางทางด้านหาเงินมากยิ่งขึ้น ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะนะคะ เดี๋ยวทุกคนบอกว่าเฮ้ยแม่หมอหยิบเองเราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาอะไรอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คุณจะมีช่องทางมองหาช่องทางทางด้านการหาเงินมากยิ่งขึ้นมากกว่า แล้วคุณเป็นคนที่ชอบหาเงินตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เหมือนคุณจะเหมือนแบบเฮ้ยมีความสุขเมื่อได้เห็นเงินเข้าในบัญชีอย่างนี้ค่ะทุกคน The World ความสำเร็จความสุขนะคะ คุณจะได้ออกนอกกรอบชีวิตของคุณจะออกนอกกรอบมากยิ่งขึ้น แสดงว่าบางคนอยู่ใน comfort zone อะคุณก็จะได้ออกใน comfort zone นะคะ คุณจะได้เรียนรู้โลกภายนอกมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จมาจากการเรียนรู้เห็นไหมคะ ความสำเร็จมาจากการเรียนรู้คุณใฝ่หาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนครั้งนี้นั่นเองนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ The World บางคนจะได้นะคะ มีโอกาสนะคะ ได้แบบ The World นี่หมายถึงความสำเร็จความสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ได้ออกนอกกรอบได้เรียนรู้อะไรต่างๆ ขึ้น The World แล้วก็ The Wheel of Fortune ด้วยอ่ะทุกคน แล้วไงต่อคะ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณ พ่อแม่คุณคอยแบบว่าถ้าใครมีพ่อแม่นะคะ อย่าลืมกราบเท้าพ่อแม่นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณมากกว่านี้นะคะ ถ้าใครชีวิตที่ตกต่ำนะคะ ถ้าไม่มีพ่อแม่แล้วนะคะ ให้แบบ ทำบุญ ทำอะไรให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าพ่อแม่ยังอยู่นะคะ อย่าลืมล้างเท้าพ่อแม่นะคะ แล้วก็ให้พ่อแม่ให้พรเรา สิ่งนั้นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณ เพราะว่า Temperance บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่เลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนำพาคุณอยู่นะคะ บางทีอ่ะ บางคนนะคะ ขออนุญาตนะคะ วิกฤตมากๆเลยการเงินใช่ไหมคะแล้วไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่คือวิบากกรรมของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพ่อแม่ของคุณบรรพบุรุษของคุณเทวดาประจำตัวคุณกำลังให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ นะคะคุณมีความคิดมากเป็นกังวลคุณต้องอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็เรียนรู้ศึกษาหาความรู้ชีวิตใหม่ๆบางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอเป็นคน healer heal ใจคนอื่นได้เลยนะคะแล้วไงต่อคะนะคะนี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณนะคะว่าตอนนี้คุณอะ กำลังฮิวใจตัวเองอยู่ใช่ไหมขึ้นแบบนี้คุณมีพรสวรรค์นำพรสวรรค์ของคุณออกมาใช้ให้เต็มที่นี่คือนะคะถึงช่วงเวลาเปิดของคุณแล้วดวงคุณเปิดคุณหลุดพ้นออกจากตรงนี้แล้วนะคะความขาดแคลนแค่รอจังหวะ timing แค่นั้นเองสิ่งดีๆเงินเข้ามาหาคุณทุกช่องทางเลยมีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะคะ The Tower นะคะบางคนนะคะจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะคะเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ หรือบางคนจบมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ฟื้นฟูนะคะสภาวะ Tower นี่ก็คือ เจ็บหนักเลยอะค่ะ สิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะคะล้มละลาย ถูกล้มละลายเลยนะคะบางคนก็ตกงานนะคะไม่มีงานทำนั่นเองนะคะนี่คือ The Tower นั่นเองแล้วไงต่อคะตอนนี้เขาจะเป็นยังไงคะนะคะเพราะว่าขึ้น The Tower ชีวิตพลิกผันมาก จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะเข้ามาหาคุณนะคะความรู้เก่าๆนะคะจะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้ลูกหนี้เจ้าหนี้มาคืนนั่นเองนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณรอคอยรอจังหวะนะคะรอนะคะแต่ว่ามันจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่ขอ The Tower อีกรอบค่ะนะคะ การงานจะมีคนมาสนับสนุนคุณในเรื่องการงานมา support คุณในเรื่องการงานของคุณนะคะ The Tower บางสิ่งบางอย่างมันได้จบไปแล้วแต่คุณรอแค่โอกาสเท่านั้น จริงไหมคะวิกฤตของคุณวิกฤตหนักมากเพราะขึ้น The Tower นะคะวิกฤตทางด้านการเงินนะคะการงานไม่เท่าไหร่การงานเนี่ย คุณกำลังตั้งตัวอยู่นะคะการงานแต่สภาวะวิกฤตทางด้านการเงินและตอนนี้การเงินของคุณจะฟื้นฟูขึ้นมานะคะ ฟื้นฟูสิคะเพราะอะไรคะเพราะขึ้น The King นะคะฟื้นฟูแน่บางคนจบมานานแล้วกำลังจะฟื้นฟูจาก The King เป็น วิกฤตนะคะเป็นวิกฤตขาดแคลนเลยนะคะตอนนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังนำพาจะกำลังมอบความสุขให้กับคุณนั่นเอง The Magician คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณได้นะคะ เป็นชาวธาตุอะไรก็ได้นะคะ ธาตุลมนะคะ คนนี้นะคะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภนะคะ แล้วก็นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ตัวตนของคุณเป็น The Magician นะคะ เป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ นี่คือวิกฤตของคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ แต่งานเงินของคุณจะเข้ามา เพราะว่าธุรกิจของคุณน่ะมีปัญหามากๆ โดนแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลย เหมือนคุณตั้งตัวใหม่ นั่นเองนะคะ บางคนยังไม่เจอนะคะ อนาคตอาจจะเจอนะ ถ้าใครยังไม่เจอ The Tower นะคะ คุณอาจจะเจอ Tower เร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เจอนะ แต่สภาวะความขาดแคลนของคุณได้จบลงแล้วนะคะ เพราะคุณเป็น The Tower แล้ว โอกาสใหม่ๆ รางวัลมันจะมีทางเลือกให้ทางออกให้กับคุณ นี่คือจะมีทางเลือกทางออกให้กับคุณได้เดินนั่นเองนะคะ ทางออกของคุณคืออะไรนะคะ ทางออกทางเลือกของโอ้โอ้โอ้แป๊บนึงนะคะ ทางเลือกของคุณมันออกมาเยอะทุกคนแป๊บนึงนะคะแม่หมอขอกรีดไพ่แป๊บนึง Temperance นะคะ นี่คือนะคะ The Sun ทางออกของคุณคือทางเลือกของคุณคือแสงสว่างนะคะ ชีวิตของคุณที่จะสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ไม่มากได้ไงคะ มีแต่เงินทั้งนั้นชีวิตคุณนับจากนี้เตรียมตัวได้เลยนะคะ เมื่อคุณถึงจุดต่ำสุดนะคะ ถึงจุดต่ำสุดชีวิตคุณจะพลิกผันเลย เพราะขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ คู่รักก็จะมาจ้านะคะ คุณจะเจอคู่รัก จะเจอคู่อุปถัมภ์ค้ำจูกันนะคะสองถ้วยมีการเฉลิมฉลองแน่นอนนะคะ มีหุ้นส่วนดีๆ มีคู่ที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ การงานค่ะ การงานเพิ่งจะมีปัญหานะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาทำให้คุณกวนหัวใจคุณนั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตของคุณเป็น The Magician คุณจะมีการเจรจาต่อรองเรื่องนะคะ การเงิน ซึ่งการเงินครั้งนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีโชคมีลาภแน่นอนค่ะนะคะ เพราะไพ่เสียคือ วิกฤตทางด้านการเงินนะคะ การงานมันได้จบไปแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณคือไพ่โชคลาภนะคะ คุณจะมีแค่นี้ไพ่ร้ายนะคะ แล้วมันก็ได้จบลงแล้ว นี่คือวิกฤตอย่างใหญ่หลวงนะคะ อีกอนาคตข้างหน้าจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะ ทางด้านการงานนะคะ ตอนนี้คุณเจออุปสรรคปัญหาทางด้านการเงินอยู่นะคะ บางคนธุรกิจมีปัญหาล้มละลาย ขออนุญาตที่ต้องพูดแรงๆแบบนี้นะคะ แต่มันขึ้น The Wheel of Fortune ซึ่งชะตามันได้เปลี่ยนไปแล้ว ไพ่ร้ายมีแค่นี้นะคะทุกคน นี่คือไพ่ร้ายนะคะ โอกาสข้างหน้าอาจจะมีความทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการงานนิดนึงนะคะ อ่ะมาต่อค่ะ สิ่งดีๆ The Wheel of Fortune นี่คือชะตาของคุณได้เปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วขึ้น The Sun นะคะ แล้วขึ้น The World เนี่ยค่ะนะคะ แล้วขึ้น The Temperance เราขอเอาไพ่ใหญ่ก่อนนะคะ Temperance แล้วขึ้น The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคอยค้ำจุนคุณนะคะ เสาค้ำดวงของคุณก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นเองนี่คือไพ่ Major Arcana ไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ที่คุณจะได้รับ แล้วก็มีนะคะ The คุณเป็นคนเข้มแข็งมากนะคะ นี่ค่ะนะคะ The Strength แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลา นี่คือไพ่ Major Arcana สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูต่อนะคะ แล้วก็ The Magician ความรู้ของคุณนี่ไพ่ใหญ่ แค่ไพ่ใหญ่ไพ่นี้นะคะ ก็คุณชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนค่ะ คุณชนะนะคะ แล้วมาดูนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ความสุขรางวัลความสุขนะคะ การเงินมารัวๆค่ะ การงานเริ่มนิ่งแล้ว คุณจะได้นะคะ เรื่องการงานนะคะ การงานไม่มีปัญหาค่ะนะคะไพ่ร้าย เพราะว่าไพ่ร้าย The Tower คุณได้ออกมาหาศึกษาหาความรู้แล้วนะคะ การงานนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆไหน นี่ค่ะ นี่คือราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็8เหรียญ 8เหรียญการงานนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ เด็กถือเหรียญ4เหรียญนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณวิบากกรรมของคุณ มันได้จบลงแล้วนะคะ จบแบบเจ็บๆเลยค่ะ แต่คุณต้องรู้นะคะว่ามันต้องฟื้นฟู และนี่คือรางวัลสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ คุณจะมีความสุข จะมีโอกาสใหม่ๆ มีคนมาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณนะคะ ไพ่เหรียญออกมาเยอะมาก เราสับไพ่แล้วนะทุกคน ความขาดแคลนจะหมดไป เพราะขึ้นราชาและราชินีนะคะ แล้วก็ขึ้น8เหรียญ การเจรจาครั้งนี้เป็นผลดีมากเลยค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ชีวิตคุณวิบากกรรมของคุณนะคะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคทองของคุณ วิบากกรรมของคุณได้สิ้นสุดลงแล้ว ปัญหาและอุปสรรคของคุณได้สิ้นสุดลงแล้ว เพราะขึ้น The Wheel of Fortune แล้วก็ขึ้น The World The Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ จากความขาดแคลน อ่ะแป๊บนึงนะคะ จากความขาดแคลน The Tower เปลี่ยนเป็น The Wheel of Fortune เปลี่ยนเป็น The Sun เปลี่ยนเป็น The World และก็นะคะ ชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะ แต่รอ timing ของมันเฉยๆ รอช่วงจังหวะ timing นะคะ ดวงดาวมันไม่เหมือนกันแต่ละคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรอช่วงเวลาโอกาสนิดนึงนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ